ในยุคที่เราสามารถทำทุกๆอย่างนะคะ ผ่านทางออนไลน์ได้สะดวกสบายบนสมาร์ทโฟน และเทคโนโลยีที่พัฒนามากยิ่งขึ้น แต่มาพร้อมกันกับกลุ่มผู้ไม่หวังดีค่ะ เช่นมิจฉาชีพหรือแฮกเกอร์ต่างๆนะคะ ที่พยายามหาช่องทางเข้ามาโจมตีเราค่ะ อย่างที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆเลยค่ะ ในโลกทุกวันนี้นะคะ เกี่ยวกับแอปดูดเงินค่ะ ที่เผลอแป๊บเดียวอ้าวเงินหมดบัญชีเราซะงั้น วันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงในการโดนแฮ็กมือถือไม่ให้เราเกิดความเสียหายกันค่ะ การใช้งานมือถือในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราจะลดความเสี่ยงในการแฝงเข้ามาของแฮกเกอร์ได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนอก store ทางการ ตามปกติทุกแอปใน store ทางการอย่าง Google Play Store หรือ App Store ของ Apple จะมีการตรวจสอบแอปพลิเคชันต่างๆใน Store อย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ดังนั้นหากโทรศัพท์มือถือของเรามีการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนอก store ทางการ อาจเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการถูกติดตั้งมัลแวร์เอาไว้ จนทำให้เกิดความเสียหาย เช่น ถูกดูดเงินจากบัญชีตามที่เป็นข่าว และมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากในช่วงนี้ สอง ไม่ดาวน์โหลดแอปที่ไม่น่าเชื่อถือ แม้จะเป็นแอปจาก Store ที่เป็นทางการ ที่ได้รับการตรวจสอบจากผู้ให้บริการอยู่แล้ว แต่ก็อาจทำให้มีบางแอปอันตรายหลุดลอดออกมา ให้ผู้ใช้ดาวน์โหลดไปใช้งานกัน ซึ่งในกรณีนี้อาจต้องสังเกตบริษัทผู้พัฒนาว่ามีความน่าเชื่อถือเพียงพอหรือไม่ ตรวจสอบรีวิวแอปเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะให้เราตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าแอปที่โหลดมาจะไม่ใช่แอปปลอม ยอดการดาวน์โหลด หากเจอแอปยอดฮิตแต่มียอดดาวน์โหลดต่ำก็ให้สงสัยไว้เลยว่าเป็นแอปปลอมแน่ๆ แต่หากเป็นแอปใหม่ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม อาจต้องดูรายละเอียดข้างต้นประกอบ หรือช่องทางการติดต่อต่างๆ ว่าเป็นของจริงหรือไม่ สาม หลีกเลี่ยงการเข้าเว็บไซต์ที่ไม่แน่ใจ เว็บปลอม เว็บไซต์ก็เป็นอีกช่องทางที่ง่ายต่อการแฮ็ก โดยมักจะมีการฝังมัลแวร์ไว้ เพียงกดโหลดหน้าเว็บ ก็อาจเป็นการดาวน์โหลดมัลแวร์เข้าเครื่องแล้วก็เป็นได้ มิจฉาชีพมักปลอมหน้าเว็บของหน่วยงานราชการ หรือเว็บร้านค้าต่างๆ ควรตรวจสอบลิงก์ของเว็บไซต์นั้นๆ ก่อนจะกดเข้าไป ซึ่งหน้าเว็บนั้นจะดักจับข้อมูลที่เรากรอกไปทุกอย่าง ข้อมูลของเราก็จะไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพได้โดยง่าย ดังนั้นก่อนกดลิงก์ใดๆ ให้สังเกตง่ายๆที่ตัว S หลัง เอช ที ที พี โดย เอช ที ที พี เอส จะหมายถึงการสื่อสารระหว่างผู้ใช้งาน และเซิร์ฟเวอร์นั้นได้รับการเข้ารหัสอย่างปลอดภัย ซึ่งนับว่าเป็นมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับเว็บไซต์ยุคนี้ ดังนั้นหากเราเจอลิงก์ เอช ที ที พี โดยไม่มี S ต่อท้าย ก็ระวังไว้ก่อนได้เลยค่ะ สี่ หลีกเลี่ยงการใช้ Wi-Fi ฟรีที่น่าสงสัย เลือกต่อ Wi-Fi สาธารณะที่ไม่ใช่ผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์ ก็อาจโดนดักจับข้อมูลต่างๆที่เราเข้าถึงเมื่อเชื่อมต่อสัญญาณดังกล่าวอยู่ และอาจนำไปสู่การสูญเสียข้อมูลหรือเงินได้ ทางที่ดีควรตรวจสอบ Wi-Fi ให้ดีก่อนเชื่อมต่อทุกครั้งค่ะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันภัยบนโลกออนไลน์ที่แฝงเข้ามาในการใช้งานบนมือถือของเรา และอย่าลืมระมัดระวังในการใช้งานบนโลกออนไลน์กันด้วยนะคะ